ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีน เราจะต้องนำงบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ เปิดหน้าชกนะครับ สถานการณ์ที่รัฐบาลกำลังเผชิญกับปัญหาการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดูเหมือนว่าหลายฝ่ายก็บอกว่า ค่อนข้างจะล้มเหลวนี่นะ ก็ทำให้ เกิดคำถามมากมายนะว่าตกลงประสิทธิภาพของการทำงานรัฐบาลโดยเฉพาะศบค ศูนย์บริหาร สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยที่นายกรวบอำนาจมา สามสิบเอ็ด กฎหมาย สามสิบเอ็ด ฉบับนี่นะตกลงมันรวบมาแล้วเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการได้เต็มที่หรือว่ารวบมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการหลายอย่าง
อืม
ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแม่นะ
ก็เข้าใจว่ารวบอำนาจมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้บริหารจัดการให้มันเต็มประสิทธิภาพไง
ครับ
คือมันด้วยความที่มีภาระหน้าที่มากเกินไปเอากฎหมายไม่รู้กี่ฉบับมา ดูแลด้วยตัวเองอ่ะ
ครับ
ภารกิจมันเยอะมากจริงๆอ่ะเรื่องเดียวเอาให้อยู่ก่อนเถอะ เรื่องเดียวเอาให้อยู่คือหยุดการแพร่ระบาดของโควิด
คือ
สิบเก้า เนี่ย
ก็เนี่ยปัญหาใหญ่อยู่ที่การหยุดการแพร่ระบาดเนี่ยมันจะทำยังไงเพราะว่า
อืม อืม นั่นแหละนั่นแหละ
อย่าลืมว่าตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเราคุมได้หมดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะแต่ว่าพอมาระยะหลังเนี่ยเริ่มผ่อนคลาย
อืม
แล้วหน่วยงานปฏิบัติ ทั้งหลายซึ่งก็อยู่ในศบคนี่แหละก็ปล่อยปละละเลยดูเหมือนจะละหลวมในการ
อืม อืม
ดำเนินการนี่นะเริ่มจากการ ปล่อยให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาหรือว่ามีข้อกล่าวหาว่ามีการเก็บหัวคงหัวคิวแรงงานที่เข้ามาเนี่ย แล้วเข้ามาแล้ว
อืม
ทำงานเลยอ่ะ คือถ้าคนมาจากเครื่องบินเนี่ยใช่ไหม
อืมอืม
ก็จะมา state volunteer มาพักอยู่สิบสี่วันมีอาการแต่ว่าแรงงานต่างชาติเข้ามาเนี่ยแรงงานรอบๆเพื่อนบ้านเราเนี่ยเข้ามาไม่มีกระบวนการพักตรงนี้เลยนะ
ไม่ผมผมกำลังมองว่า อืม ผมกำลังมองว่าศบคมันเป็นแค่เสือกระดาษหรือเปล่า คือมันไปสั่งหน่วยงานอื่นไม่ได้ไงเพราะว่าคุณคุณเป็นองค์กรชั่วคราวไง
ครับ
องค์กรชั่วคราวที่จัดตั้งขึ้นมาแต่ว่า อำนาจมันเยอะแต่ว่าคุณจะไปสั่งใครล่ะ คุณ นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะก็จริงแต่ว่าคุณจะไปสั่งข้าราชการประจำว่าเออในฐานะศบคสั่งมาว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ไหม